ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ช่วงแห่งการซ้อมแล้ว ครับผมเพราะว่านอกจากงานวันที่1เราก็มีอีกหลากหลายงาน ให้ทุกคนได้ติดตามกันในช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมช่วงนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมมีหลายงานให้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
ไม่แล้ว มีธีมไหม มีธีมไหมปีนี้
อ๋อธีมเหรอครับเท่าที่ผมวางไว้อะผมอยากวางไว้ให้มันเป็น hip hop party ครับ แต่ว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันก็จะเป็น feel แบบ space นิดนึงแบบเหมือนล้ำๆแบบมีความ beyond มีความแบบอลังการมีความ ไซไฟนั่นครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาสนุกกันในงานแล้วกัน
ไม่อยากจัด ของปาร์ตี้อ่ะ
เพราะผมชอบฮิปฮอปครับ
อ่ะที่บอกแล้วแล้วปาร์ตี้อ่ะ
ก็ อยากให้มันเป็น feel แบบ after party ครับแบบอยากให้ทุกคนมาจอยมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมมามี interact กันภายในงานเงี้ยครับผมเราไม่อยากให้มันแบบมีความแบบเป็นคอนเสิร์ตแข่งระหว่างศิลปินกับผู้ชมมากขนาดนั้นเราอยากให้มาจอยๆร่วมสนุก
แต่ทุกปีคือเวลาจัดงานแบบนี้ก็จะแบบเตรียมไปยิ่งใหญ่
ก็นิดนึงครับผมแต่ปีนี้เราก็อาจจะทำให้มันมีความ เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น
อันนี้ นอกจากคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ เรามีเตะบอลอย่างเงี้ยปีนี้เราจะมีมากกว่าคอนเสิร์ตไหม
คิดว่าใหม่ คิดว่าน่าจะมีแค่คอนเสิร์ตครับผมแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบคอนเสิร์ตจ๋าหรือว่าเป็นโชว์จ๋ามากขนาดนั้นครับก็อาจจะมีความ chill มีความเป็นงาน festival แบบเป็น feel นะเรื่อง feel นั้นแล้วกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบนี้ว่าอะไรแต่ก็อาจจะเป็น feel แบบอยากให้ทุกคนมาจอยกันมากกว่า
ปีนี้อยากสนุกมาก
ใช่ครับผมเราอยากสนุกนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จะทำเป็นแบบรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบอาจจะมีแบบแดนเซอร์จริงจังเป็นภาพแบบอลังการขึ้นมาใช้ไฟใช้ เอฟเฟกต์อะไรช่วยแต่ปีนี้เราก็อาจจะแบบ มั้งอาจจะเป็นตอนนั้น เราก็อาจจะอยากจะให้มันมีความ chill มีความ joy มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเราอยากให้มาจอย
แฟนๆพอเป็นงานแบบนี้ ก็คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรจากกลับมา ปีที่แล้วคือได้
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ ใช่ ใช่ครับเตรียมใจมาปล่อยจอยกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันเองอย่าพูดคาดหวังดีกว่า
อีกหนึ่งอย่างก็คือมีคนแบบเป็นแขกรับเชิญ มีจะเซอร์ไพรส์ไหม
แขกรับเชิญ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับ เซอร์ไพรส์มั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาคนที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่าเคยมีกิจกรรมมีอะไรที่เคย เราได้ร่วมกันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเชิญ คนเหล่านี้มาเป็น guest ครับผมเพราะว่าเราอยากจะมี story ร่วมกันในแต่ละเชิญมา
อีกอย่างเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวบินมีที่บอกว่า มีบินไปจีนแล้ว
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบินไปที่ประเทศจีน ครับผมก็จัด fan meeting ที่เมืองฟู่โจว ถูกต้องไหมครับ นะครับฟู่โจว
ก็บินเยอะ
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาบินไหมก็เริ่มกลับมาบินบ้าง นิดๆหน่อยๆครับผม
ตอนนี้เหลืออีก2 เดือนจะหมดปีเนี่ย
ใช่ครับ
มีบินอีกไหมคะเพราะหมดปีนี้
ก็เดี๋ยวจะมี ปลายปี ใช่ปลายปีครับผมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่น อีกครับก็ที่ มีไบรท์แล้วก็มีพี่ก๊อฟด้วย
แปลว่าปีนี้กลับจะไม่ได้เขาดาวน์ที่ประเทศไทย
แล้วก็มี ใช่ไปเขาน์ดาวน์ที่นู่นครับผมเขาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่นใช่ครับ
มีแผนไหมคะว่าอยากไปเขาดาวน์แบบไหนอะไรเงี้ย
ผมว่าน่าจะอยู่บนเวทีตอนนั้นครับ ใช่ครับเล่นเล่นเขาน์ดาวน์เล่นข้ามคืนที่ญี่ปุ่นเลย
พอนอกจาก ก็คือจะบินกลับไทยก็คือหลังสิ้นปีไปเลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
จะไปขายแพ็คสามอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ จะไปบอยแบนด์เหรอ
ไม่เจอแล้วกันแค่รู้สึกสนุกกับการที่แบบได้ร่วม
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าไปเขาดาวน์แบบว่าต่างประเทศแล้วก็แบบมีคอนเสิร์ตด้วยเลย
ถ้าเขาดาวต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไปเขาดาวญี่ปุ่น <laughs> เหมือนกันแต่แค่อาจจะไปในฐานะแบบ เป็นนักท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ไปเขาดาวในฐานะที่แบบเป็นศิลปินอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สนุกมากขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวยังไง
ไปด้วยครับ
อ๋อมี
มั้งครับ <laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเห็นว่าเขามีเกริ่นๆว่าอยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วย ครับ
อย่างปีนี้คือมันจบปีด้วยการที่แบบเราไปแบบทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีหน้าแพลนปีหน้า
ไม่ชัวร์เลยครับรอติดตามนะครับไม่รู้ว่าปีหน้าเขายังจะให้ไปอยู่หรือเปล่า
ทำไมล่ะพี่ก็ถามว่าทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยครับเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเราก็จะอยู่เมืองไทยน้อยมาก
ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆในช่วงปีนี้ก็ได้อยู่เยอะมากขึ้นแล้วกันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วคือแบบแทบไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยเลย
บ่อยเราต้องรักษาสุขภาพอะไรไหมคะเพราะว่าบินบ่อยมากเลยเออ
รักษาสุขภาพ กินอาหารมีประโยชน์ครับ แล้วก็กลับไปฟัดน้องแมวเยอะๆ
เอา
เป็นการ recovery ร่างกายครับ
แต่ลูกลืมหน้าไปแล้วนะ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้น่าจะจำได้บ่อยเพราะน่าจะได้เจอบ่อยช่วงนี้ไม่ได้บินนี่ครับ
เออ ลืมหน้า
เจอที่ห้องบ่อย เจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเขาลืมหน้าเราทำยังไงยังไง
ลืมหน้าแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเคยลืมหรือเปล่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ด้วย อาจจะแบบบางทีแบบผมหายไป3-4 วันเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจผมแหละว่าแบบเฮ้ยไอ้มนุษย์คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คืออะไรน้อยใจ
ไม่ได้น้อยไม่น้อยใจแค่เข้าใจนิสัยแมวแล้วกันเข้าใจ ครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ